Bonjour สวัสดีค่ะ ภาษาฝรั่งเศสแบบง่ายๆ วันนี้ Kru Noh จะพาเราไปฝึกในเรื่องของการอ่านบทความนะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการอ่านบทความได้อย่างไร มีวิธีการแบ่งวรรคตอนได้อย่างไร ลำดับแรกเรามาดูวิธีการแบ่งช่วงการอ่านในคำที่ยาวๆก่อนนะคะ ลองฟังดูเลยนะคะ
Observez.
Dada.
Ah bon? Assez.
Da da da.
À ce soir. Arrêtez.
Da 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 da.
J'ai 17 ans. Absolument.
Da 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 da.
Il s'appelle comment? Félicitations.
Répétez en rythme. 1.
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
2.
On va écouter. D'accord, d'accord. On va travailler.
3.
Fini les autos, vélo, vélo, ça c'est écolo.
เป็นอย่างไรบ้างคะ สามารถที่จะแบ่งวรรคตอนได้ตามตัวอย่างนะคะ เราลองฝึกวิธีการแบ่งวรรคตอนโดยการใช้เป็นท่วงทำนองเหมือนกับบทความที่เราอ่านนั้นเป็นบทเพลงบทเพลงหนึ่ง ซึ่งในบทเพลงก็จะประกอบไปด้วยทำนองต่างๆนะคะ เราลองทำให้มันเป็นจังหวะของดนตรีดูนะคะ และเราก็จะสามารถที่จะอ่านออกเสียงได้ตามหลักการอ่านออกเสียงในภาษาฝรั่งเศสกันนะคะ ลองดูประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นประโยคที่ยาวๆ ลองฝึกทำตามตัวอย่างเลยนะคะ และเราจะสามารถที่จะสนุกกับการอ่านบทความติดตามเลยนะคะ
Dada.
Écoutez et répétez. Dada, bonjour. Dada, ça va. Dada. Ah bon. Dada. Vraiment. Dada. D'accord. Dada. Merci. Dada. Pardon. Dada. Vas-y.
Da da da.
Écoutez et répétez. Da da da, à demain. Da da da, à bientôt. Da da da, merci bien. Da da da, je comprends. Da da da, c'est parfait. Da da da, on commence. Da da da, on y va. Da da da, suivez-moi.
Da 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 da.
Écoutez et répétez. Da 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 da, bonsoir monsieur. Da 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 da, merci beaucoup. Da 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 da, encore une fois. Da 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 da, je suis français. Da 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 da, c'est pas normal. Da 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 da, c'est très facile. Da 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 da, faites attention. Da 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 da, je vous en prie.
Da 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 da.
Écoutez et répétez. Da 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 da, bon anniversaire. Da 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 da, félicitations. Da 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 da, je suis désolé. Da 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 da, je vais au théâtre. Da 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 da, ses parents sont riches. Da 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 da, c'est très difficile. Da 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 da, c'est une bonne idée. Da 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 da, on verra demain. Da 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 da. Écoutez et répétez. Da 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 da. Deux cafés s'il vous plaît. Da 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 da. L'addition s'il vous plaît. Da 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 da. Elle s'appelle Isabelle. Da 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 da. Elle habite à Paris. Da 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 da. Elle travaille dans une banque. Da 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 da. C'est le metteur en scène. Da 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 da. Il est étudiant. Da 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 da. C'est son anniversaire.
เป็นอย่างไรบ้างคะ สามารถฝึกตามรูปแบบตามตัวอย่างได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราลองสังเกตวิธีการนับจังหวะ หรือการอ่านคำในภาษาฝรั่งเศส เราจะเห็นได้ว่ามีวิธีการลงท้ายที่พยางค์หลังนะคะ อย่างเช่นคำที่มีพยางค์3พยางค์เราก็จะทิ้งท้ายที่พยางค์ที่3เหมือนกับการนับเลขในภาษาไทยเราเลยนะคะ เช่น ถ้าคำคำนั้นมี 3 พยางค์ก็จะนับเป็น 1 2 3 ทิ้งท้ายที่หมายเลข 3 นะคะ หรือถ้าเกิดว่ามี 5 พยางค์เราก็จะนับเป็น 1 2 3 4 5 ก็คือจะทิ้งท้ายที่พยางค์ที่ 5 ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นในทั้งรูปแบบของประโยคที่ยาวๆ จะมีการแบ่งช่วงวรรคตอนการอ่านอย่างไร ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ